สวัสดีค่ะเพื่อนๆต้มยำมาม่ารสต้มยำเนาะค่ะ ใส่สมุนไพรเนาะค่ะ ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ตะไคร้ไปค่ะเสียดายบ่ได้มาจะขูดใบมะกรูดเนาะค่ะ ใส่ใบมะกรูด ใส่พริก หยวกลงไป สีสันสวยงาม วันนี้ก็มื้อวันจันทร์เนาะค่ะ แล้วก็ใส่ขิง ขิงลงไปนะคะ ขิงสดนี่แหละค่ะ นี่ค่ะใบไอ้ต้นใบไอ้เขาเรียกอะไร ตะไคร้จ้ะตะไคร้สดสองหัวจ้ะแซ่บ ใส่เครื่องต้มยำลงไปเสียดายบ่ได้ใส่กุ้งเนาะค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ห่อเดียวจะกินบ่เยอะแล้วค่ะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ มาทักทายเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย มาม่ารสต้มยำเสียดายบ่ได้เอากุ้งมาใส่กินแค่นี้ก่อนค่ะ ใส่ตะไคร้เนาะค่ะ สดร้อนๆมีแรงมีแรงค่ะ ใส่ขิงลงไปร้อนแรงร้อนแรง นี่ตะไคร้ ตะไคร้เยอะเดี๋ยวจะเมี่ยงตะไคร้กินเนาะค่ะแซ่บ <coughs> แซ่บ ตะไคร้หืนๆสดๆเลย ว้าวสุดยอด บ่เห็นหน้าดอกค่ะเด้อเพื่อนๆมาเด้อจ้ะเด้อ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะมาทักทายกัน ค่อยๆไปทีละบ้านค่ะ <coughs> ถ้าไปช้าก็จะว่ากันเนาะค่ะเนาะมาเด้อจ้าเพื่อน FC เก่าใหม่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามารับชมสละเวลาเนาะค่ะ ตะไคร้โอ้ยตะไคร้สดๆอย่างนี้นึกถึงเมี่ยงไข่มดแดงเนาะค่ะเพื่อนเนาะโอ้ยเมื่อใดจะได้ไปบ้านทางไทยเนาะ คิดถึงบ้านจ้ะ มาม่ารสต้มยำสมุนไพร ตะไคร้แซ่บๆค่ะถ่ายให้ดูประมาณนี้ เคียงนี่ก็ไม่ต้องล้าง เรียบร้อยง่ายๆสไตล์เรา เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็ล้างทีเดียว กุ้งอะไรอย่างงี้กินได้อยู่ หมูกินได้นิดๆ ไก่ก็กินได้อยู่ แต่ปลาก็กินได้จะชอบ ก็ไม่ใช่ชอบ เอาจนเรากินพอกินได้เนาะ เนื้อวัวกินไม่ได้เลยจ้ะ เคยลองแล้วกินแล้ว ถึงใครเอามาให้กินแบบว่า ถึงไม่บอกว่าเป็นเนื้อวัว มันก็จะได้กลิ่นออกมาเองจ้ะ กินแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากทำเพลงจ้ะ เสียดายของ พูดแค่นี้ก็เข้าใจเนาะค่ะ เวลากินไม่พูดสุภาพ ไม่เรื่องไม่สุภาพ แซ่บ ฉุนตะไคร้ ขิงก็ร้อนแรง ตะไคร้ก็ฉุนหอมเข้ากันดีจ้ะ จะได้ขาดใบมะกรูดกับกุ้งเนาะค่ะ ไม่เป็นไร เท่านี้ก็แซ่บนัวได้ แซ่บ เห็นพี่เปียกเพิ่นบ่สบาย หายเร็วๆ เด้อจ้ะพี่ชาย <coughs> นับถือเป็นพี่ชายคนหนึ่งเนาะค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้กลับมาแข็งแรงเร็วๆ เด้อจ้ะเด้อ พยายามกิน ลดแบบน้ำตาล ลดไขมันค่ะพี่ กินแล้วก็ <coughs> ออกกำลังกายแบบ ถ้าป่วยแบบนี้ก็ต้องลดแบบของมันประมาณนั้น กินของเปรี้ยวแล้วก็ออกกำลังกายจ้ะ ออกเดินออกอะไรเนาะค่ะ ขอให้แข็งแรงเร็วๆ เด้อจ้ะพี่เปียก พี่เปียกคนบ้านๆ นะ เข้าไปเบิ่งเพิ่นแล้วให้กำลังใจเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่สบาย สู้ๆ เด้อค่ะ นับถือพี่ชายคนหนึ่ง มาเด้อจ้ะ กินกับสาวไทย แซ่บๆ มามา บ่เห็นหน้ากันดอกจ้ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ แซ่บ ตะไคร้สองหัวซอย ล้างดีๆ แล้วก็ซอยเนาะค่ะ โอ้ย นึกถึงแกงไข่ เมี่ยงไข่มดแดงเนาะ ตอนที่อยู่ไทยเนาะ เอาแม่เอาไข่เนาะ เอาแม่เป้งมาต้มให้สุกเนาะค่ะ ให้เขาหายเปรี้ยว ไม่ต้องเปรี้ยวเยอะ ซอยใบมะกรูด ตะไคร้ พริกแห้ง ข่าเนาะค่ะ น้ำปลาใส่ลงไป โอ้ย แซ่บจ้ะเพื่อนๆ ดึงหูบ่ออกเลยจ้ะ แล้วก็มีผักอิหยังบ้านเฮานั่นนะ ผักแม็ก ผักอะไรนี่นะคะ จิ้มแซ่บ ผักกระโดนอะไรนี่นะจ๊ะ เสียงรถดังไปหน่อย มาเด้อจ้ะ เมนูง่ายๆ แต่อิ่มสบายท้องยุคนี้เนาะค่ะ เศรษฐกิจไม่ดีก็กินแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ประหยัดเอา ปีนี้ปลูกผักปลูกนางกินเองดีที่สุดปลอดภัยจ้ะ พยายามหลีกเลี่ยงเนื้อหมูเนื้ออะไรเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ เราก็พยายามจะไม่ค่อยกินแล้วค่ะ ไก่ก็กินอยู่จ้ะ แต่ว่านานๆ กินทีเนาะค่ะ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง เพราะว่าเชื้อโรคมันก็จะมาทางเนื้อเนาะค่ะ กินผักปลูกเองปลอดสารพิษนี่จะดีจ้ะ ปีนี้ใครทำมาค้าขายทางการเกษตรปลูกผักนี่จิปังมากค่ะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุข พี่น้องคนไทยอยู่ทั่วประเทศเนาะค่ะ พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ทุกประเทศเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนสู้แล้วก็ไหนจิสู้ไวรัส ไหนจิสู้สงครามเนาะค่ะ เห็นทุกประเทศ โอ้ย แย่ มีโลกใบนี้ให้ยืนอยู่ มนุษย์เกิดมา เขาเรียกว่ามนุษย์เกิดมาแบบว่าไง ไม่ฉลาดจ้ะ ฉลาดแต่ทำลายธรรมชาติเนาะค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ขอจบคลิปไปเท่านี้จ้ะเนาะ มาทักทายวันนี้ก็มาม่าต้มยำสมุนไพรแซ่บๆ ลองไปทำกินดูนะจ๊ะเด้อ ใครทำกินก็แซ่บคือกันจ้ะ สูตรใครสูตรมันเนาะ ชอบพริกก็ใส่พริกลงไปเยอะๆ เนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้า สาวไทยก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เขาสละเวลามานั่งมาดูชม ถึงไม่เห็นหน้ากันก็ได้มาฟังเนาะ พูดคุยกันกินให้กำลังใจเพื่อนๆ ทุกคนสู้ไปด้วยกันจ้า เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีวันจันทร์นะคะ ไปละจ้า บ๊ายบาย